พวกเราเป็นชาวพุทธ บริสุทธิ์ด้วยการทำดี
ถวายผ้ากฐินปีนี้ สร้างความดีในพระพุทธศาสนา เพื่อบูชาพระธรรมค้ำจุนโลก กับการสร้างสื่อสาธารณะของคณะสงฆ์ให้มั่นคงแข็งแรง สร้างแสงสว่างให้กับชาวโลก
องค์ทรงตรัสสอนให้เราได้ถอนโลภโกรธหลงออกไป พวกเรา
ขอเชิญถวายผ้ากฐินสามัคคี เพื่อทำความดีตั้งกองทุนถาวร โดยไม่นำเงินต้นมาใช้จ่าย เพื่อการบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์ DDTV จำนวน 366 กองทุน คือ 366 วัน ค่าใช้จ่ายวันละ 30,000 บาท และกองทุนรองถาวร เพื่อการบริหารคลื่นวัฒนธรรม CFM 88.75 เมกะเฮิรตซ์ จำนวน 366 กอง กองละ 7,200 บาท กองทุนเบ็ดเตล็ด 1 ชั่วโมง 1,250 บาท และ 300 บาท หรือตามกำลังศรัทธา
บริสุทธิ์ด้วยการทำดี
ทอดถวาย ณ วัดดวงแข วันพุธที่ 28 พฤศจิกายน 2555 ตรงกับวันลอยกระทง
เป็นชาว
เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป
บริสุทธิ์ด้วยการทำ
คืนวันอังคารที่ 27 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป มีการสมโภชองค์กฐิน และเสวนาธรรม บรรยายธรรม ชมมหรสพศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านทั้ง 4 ภาค
เป็นชาวพุทธเรา
รับกองกฐินไปบูชาที่บ้าน ห้างร้านบริษัท หน่วยงาน หรือร่วมเป็นเจ้าภาพออกโรงทานอาหาร ติดต่อสอบถาม 02 219 5154 - 8 089 492 0830 หรือ 089 146 1590
บริสุทธิ์กันด้วยจิตใจ
ถวายผ้ากฐินปีนี้ สร้างความดีในพระพุทธศาสนา เพื่อบูชาพระธรรมค้ำจุนโลก กับการสร้างสื่อสาธารณะของคณะสงฆ์ให้มั่นคงแข็งแรง สร้างแสงสว่างให้กับชาวโลก
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทานชนิดอื่นทั้งปวง